ช่วยบอกผมด้วย อ่ะจับนิ่งๆถ่ายตอนผมให้มานะ
หยุดแล้วต้องกดอะไรไหม
ไม่ต้องเลยอยู่นิ่งๆเลย อ่ะขวดไหนก็ได้นะครับ
ยืนนิ่ง
มาเลี้ยงนมแพะสองขวดขวดละสิบบาทในงานวัดห้วยจระเข้งานประจำปี มาเลยมาเลยไอ้มาเร็ว กินกันใหญ่
ๆคนละสิบจ้า
โอ้ เห็นไหมเห็นไหม
เห็นค่ะ
เอาไปเร็วคนละขวดเร็ว
หมดแล้วหมดแล้ว
ได้แล้วค่ะ
มันหมดแล้วมันก็ยังดูดอีกนะ
ไปเลี้ยงไปเลี้ยงมาไปเลี้ยงเร็วไปไปแม่ไป
เอาไปตัวนี้ดูดช้า ให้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 ตัวอื่นบ้างให้ตัวอื่นบ้าง อันนี้ถือว่าเป็นการทำบุญนะ <laughs> ช่วยช่วยเงินเข้าวัดแล้วก็เข้าแม่ค้า <laughs> พูดถูกนะ
แต่แม่ค้างะ
ไทยช่วยไทย
แต่งานนี้แม่ค้าขาดทุน
โทษนะหอมขาดทุนเหรอไม่เป็นไรได้มาทำบุญมีแบบเผลอๆเด็กพอเผลอดูดเองมีไหม
มีค่ะ
<laughs> มีด้วย
ไม่ใช่เด็กเลยคนโต
คนโต ประเภทยังไงหิวอยากชิม
ไม่ใช่
สนุก
ขวดเท่าไหร่สิบบาทไปถึงดูดเลย
นึกว่าขายนม
ดูดขวดเลย
ไม่ได้หาไม่ได้อะไรเอาจริง เพี้ยนหรือเปล่าหรือไม่เพี้ยน
ไม่ค่ะ
เขานึกว่าขาย
นึกว่า
สิบบาทเลยนะอ๋อนึกว่าขายนมแพะอ๋อ
นมให้เราดูด
อ๋อนี่นี่นี่
มีเจอบ่อย
ถ่ายถ่ายแม่ค้ามาเลยหันหันเข้ามานี้แม่ค้าเล่าให้ฟัง คุณเรยาคนจังหวัดอะไรนะ คนนนทบุรีแล้วขายขายอย่างนี้มานานหรือยังครับ
ก็หกเจ็ดปีแล้ว
หกเจ็ดปีแล้วไปจังหวัดไหนงานไหนแบบตอบรับดีมากเลยลูกค้ามาอุดหนุนมากเลย
อยุธยา
อยุธยางานอะไรครับ
งานหลวงพ่อโตวัดโบสถ์ล่าง
หลวงพ่อโต
วัดโบสถ์ล่าง
วัดโบสถ์ลาด
อยู่เสนา
อืมใช่ที่มีพระองค์ใหญ่ๆใช่ไหม หลวงพ่อโตที่แบบนักท่องเที่ยวมาเยอะๆนะ
อยู่วัดโบสถ์ล่างอะค่ะ
พอดีเป็นผมเป็นคนนครปฐมไม่ค่อยได้ไปเที่ยวเนาะ
โตอยู่ในโบสถ์
อ๋อ ที่ในโบสถ์แล้วก็พระนั่งสมาธิ ที่รอบๆมีบริเวณแล้วจะมีร้านค้าอยู่แล้วนะ อ่าอันนี้บอกแม่ค้ามือใหม่เห็นเห็นที่คุยกันใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ออกมาเห็นแต่แพะนะ
คนด้วยแพะด้วย
ครับ เห็นคนที่คุยกันด้วยนะ
แล้วก็แถวจังหวัดนนท์น่ะวัดเขมาตอบรับดีมากเลย
อ๋อเลขยังวิ่งอยู่ใช่ไหมครับยังยังเห็นภาพอยู่นะ ถ่ายเสร็จไม่ใช่มีแต่ดำๆผ่านมันจะหมดหรือเปล่า อ่านี่ลูกค้ามาเรื่อยๆเลย โอเค อ่ะ ถ่ายถ่ายถ่ายที่เขาเทหน่อยครับอ่ะขอบคุณมากขอบคุณมาก ให้แม่ค้าข้างร้านช่วยถ่าย เขาบอกไม่เคยถ่ายเลย
ด้วยมาจากนนท์เหมือนกัน
อ่านี่นี่อ๋อร้านเสื้อนี้จากนนท์เหมือนกัน อ่าเดี๋ยวจะสัมภาษณ์ให้
เนี่ยแม่ค้าจังหวัดนนท์เหมือนกัน
อ๋อไปงานด้วยกันเรื่อยๆด้วยป่ะอ๋อไปด้วยกัน สนุกดี พอพอเหมือนได้ทำบุญเราก็สบายใจนะอืมเหมือนเราได้เลี้ยงเลี้ยงสัตว์อะนะ เฮ้ยเด็กๆขำ สนุกไหมครับ กลัว อ่ะแม่ค้าเชิญหน่อย เขินเขิน
มานี่
โฆษณาได้นะเขินแม่ค้าเขิน
มานี่
คนจะได้รู้ไงมาดูนี่ออก YouTube ไปทั่วประเทศนะ ออกทั่วประเทศ ช่องอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ต
มานี่
อ่าถ้ามีคนเข้ามาดูเขาก็จะได้เห็นเรื่องราวต่างๆอ่ะ ถามเรื่องแพะหน่อยไอ้ที่นอนเป็นกระจุกนั้นอายุเท่าไหร่ครับ
สิบกว่าวันค่ะ
สิบกว่าวานและตัวอื่นๆที่ยืนยืนอยู่
ก็มีเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง
เดือนกว่าแล้วก็ไม่ถึงเดือน
ตัวใหญ่ๆสุดอายุประมาณเท่าไหร่ในนี้
สองเดือน
สองเดือนสูงประมาณสักสามสิบสี่สิบเซนนะ
ประมาณสักสามสิบเซนกี่ขวดคะ
สามสิบเซน มาดูกันนะครับดูกัน นี่ไอ้พวกนี้ยังอายุไม่เท่าไหร่เลย อันนั้นก็เดือนกว่าๆก็น่ารักดี นี่ มารอกันใหญ่ แม่ลองให้มันได้ยินแม่ แม่ ร้องให้มันได้ยิน เขาบอกว่ามันอิ่ม เขามีอาหารเลี้ยงด้วยเป็นถั่วเหลืองก็และนมที่ให้กินนั้นก็จะต้องเป็นนมแพะเท่านั้นนมวัวไม่ได้นะครับ คือมันอิ่มมันก็จะไม่ค่อยร้องที่เราเคยไปเที่ยวสวนสัตว์แล้วเห็นมันร้องอันเนี้ยคือมันร้องขออาหารเพราะมันหิวอยู่หิวมาก นี่ก็เริ่มมีเขาแล้วพอมันโตหน่อยๆถ้ามีเขานี่จะเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย
มีทั้งตัวเมียตัว
ทั้งตัวเมียและตัวผู้เริ่มงอกแล้วนะ
มันเป็นที่สายพันธุ์ค่ะ
ประมาณกี่เดือนมันถึงจะงอก
เกิดมาเขาก็มีเลยมีตุ่มมาเลยใช่
เกิดมามีเลยตุ่มเล็กๆอ๋อครับนี่ก็
คนละสิบบาทจ้า
ออก จำหน่ายร่วมงานการกุศล
กี่ขวดคะ
โรงเรียนอะไรก็มาร่วมได้นะ อ่ะให้โฆษณาอีกรอบถ้า โรงเรียนหรือการกุศลไหนสนใจติดต่อคุณเรยาได้ที่เบอร์
ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์
พูดดังๆนิดหนึ่งพูดดังๆนิดเอาใหม่
ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์สองสามสี่
อ่าเขาเรียกว่าเลี้ยงนมแพะ
ใช่บ้านมะแม่ป้อนนมแพะ
อ่าติดต่อมาได้เลยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ช่องสิทธิโชคเก้านะครับพามาเที่ยวชมนี่นี่ดูดูรอบๆบริเวณตอนนี้ก็มี คนเด็กๆมาดู มีสาวๆมาเลี้ยงนมแพะ นั่น เด็กๆครับ เด็กๆมาจับอะไรก็ไม่เป็นไรจับได้
ไม่เป็นไรค่ะ
อ่ามันมันไม่ไม่ติดเชื้อไม่อะไร
ไม่มีค่ะไม่มีเชื้อโรคไม่มี
ไม่มีเชื้อโรค ไม่มีเชื้อโรคฉีดยาทุกตัว ต้องฉีดยาไหม
พวกนี้เขายังเด็กอยู่ไม่ต้องฉีดแล้วโรคไม่มี
อ๋อถ้าเด็กอยู่ ไม่มีโรค
ไม่มีโรค
แน่นอนรับประกัน
ถ้ามีโรคเรามาทำอย่างนี้ไม่ได้เพราะส่วนมากจะมีแต่เด็ก
ครับ อ่าต้อง อ๋อนั่นมันต้องเป็นข่าวไปนานแล้วนะ
ใช่ค่ะ
พอว่านี่มากี่ปีแล้วครับ
ก็หกปีกว่าแล้ว
หกปีกว่าแล้ว ใช่ผมผมก็เห็นนานแล้วเมื่อประมาณนั้นก็ ช่วงปีแรกๆนี่คนจะนิยมตื่นเต้นมากเลยใช่ไหมและตอนนี้เริ่มเริ่มเฉย
มาก เพราะว่าเริ่มมีคนทำกันเยอะ
ๆอ่าเห็นกันเยอะแล้ว
ใช่
แต่ถ้าคนไม่เคยเจอเลยก็อ้าใช่ไหม อ่าแปลกประหลาดแล้วชาวต่างชาติที่อย่างไปอยุธยามีชาวต่างชาติบ้างไหม
มีค่ะ
เขามาเลี้ยงกันไหม ชอบไหมพวกนั้น
เขาก็ชอบนะเขาเป็นของแปลก
ประเทศอะไร ที่จะเจอญี่ปุ่นป่ะหรือว่าฝรั่ง
พวกฝรั่งอะ
อ๋อพวกฝรั่งอะนะ
แล้วก็พวกญี่ปุ่นก็มีเขา
อ๋ออันนี้ก็นมแพะนะต้องแช่เย็นด้วยเหรอครับ
ค่ะ
อ๋อกันมันกันมันเสียกันมันบูดใช่ไหม อ๋อใส่น้ำแข็งเยอะเลยนะ
นมก็จะมาเป็นถุง
ก็คือไอ้ที่เป็นเป็นตัวแม่เนี่ยรีดมาเลย สดสดเลยใช่ไหม ไม่ต้องผ่านการต้ม <laughs> พัดพัดเจอไร
ๆเป็นนมดิบ
นมดิบเลยมันกินนมดิบอ๋อ
เอานมให้แพ้กินบ้าง
เลี้ยงได้ครับ
คนละสิบบาทเลยจ้า
แม่ค้าบอกคนละสิบบาท นี่ก็คนก็มากันเยอะนะ คนบริเวณรอบๆร้านนมแพะผมก็มาเที่ยววันที่สิบเจ็ดตุลาคมไม่ใช่สิบเจ็ดมกราคมห้าแปด
ขวด กี่ขวด
สวัสดีครับ
ป้อนนมได้นะคะขอบคุณค่ะ